ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาใคร่ครวญสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดข้อหนึ่งและข้อสองนะคะ ข้าพเจ้าเงยหน้าดูภูเขาความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจากไหนความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจากพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกค่ะ ก็ เมื่อได้อ่านพระคัมภีร์ข้อนี้นะคะ สิ่งที่สะดุดใจพี่นินมากเลยก็คือว่าความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจากพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์นะคะ ลองคิดดูว่าถ้าเกิดคนที่อุปถัมภ์เราเนี่ยเป็นแบบ เช่นเจ้าของอ่ะเป็นอีลอนมัสก์มาอุปถัมภ์เราอย่างเงี้ยเราก็รู้ใช่ไหมว่าเราจะเรียนจบเราจะแบบ มีข้าวกินเราจะแบบโหได้สิ่งดีๆเยอะเลยนะคะแต่ว่าพระคัมภีร์ข้อนี้บอกว่าความอุปถัมภ์ของเรามาจากพระเจ้านะคะก็พี่นินได้มีโอกาสอ่าน แบบ เขาบอกว่ามานาประจำวันนะคะที่เลี้ยงดูชนชาติอิสราเอลเนี่ย เลี้ยงดูคน มานาหนึ่งวันที่ตกลงมาค่ะพระเจ้าสั่งว่าให้เก็บแค่พอดีอิ่มใช่ไหมคะแล้วก็จะให้ตกทุกวันเลยยกเว้นวันที่เจ็ดนะคะแต่ว่า เชื่อไหมคะว่าในหนึ่งวันที่ตกลงมาค่ะ มานาที่ตกลงมาในหนึ่งวันเนี่ยเลี้ยงดูคนทั้งหมดได้ทั้งหมด สองพัน ปีโอ้โหและเมื่อเราได้รับความอุปถัมภ์จากพระเจ้าผู้ซึ่งให้มานาตกลงมาหนึ่งวันเลี้ยงดูคนทั้งหมดหลายล้านคนนะคะในเวลา สองพัน ปีเราก็ถือว่าเราได้เจอกับผู้อุปถัมภ์ที่โชคดีมากนะคะก็หวังว่าพระคัมภีร์ตอนนี้จะเป็นที่หนุนใจนะคะแล้วก็ไม่ว่าเราจะเจออะไรเนี่ยอย่าลืมที่จะอธิษฐานกับ ผู้อุปถัมภ์เรานะคะก็คือพระเจ้าผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกค่ะ